นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ครับ เราจะมาทำอะไรกันดี ผมลืมละ ก่อนอื่นเริ่มจาก ไปดู quest ก่อนนะครับ สอง quest ที่เหลือตอนนี้
I've been waiting for you. These are the available quests.
น่าจะ มี อ่า ตัวใหม่ ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งเหรอ Absolute Power ครับ อันนี้แพ้สายฟ้าแน่นอน งั้นวันนี้เราตั้งหมุดไป Absolute Power กันก่อนดีกว่านะโอเค
Until next time.
อ่ะ ไม่ซื้อเลยนะ ก็ซื้อเลย
What would you like to do?
โอเค แล้วก็มี ว้าว เก็บอะไรเนี่ย เกียร์สิบห้า โอ้ มีเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีอันใหม่ก็คือตัวนี้ แต่ไง คราวนี้ก็คงต้องตัวนี้ก่อนนะครับ ปึ้ม อืม
I wish you luck.
เดลเรนเนาะโอเค อันนี้ไปก็ได้ เผื่อครับ แล้วก็เขาน่าจะแพ้สายฟ้านะครับ โอเค
How sweet.
แล้วก็กินเลย ความแรงของเขาทำให้เรา นี่แหละ เอ้ย ครบ สามอันถ้วน โอเค
Time to get going.
ก็ลุยกันเลยครับ ครบ ครบแล้วก็โอเค โอเค ไม่ใช่มอนสเตอร์ใหม่นะครับ
I shall not miss.
Um,
ทำไม เสียงมัน
excuse me, Mujika. About today.
ดูอลังการจัง
Today? Yes! Today will be spectacular! No dilly-dallying from you.
อือหือ
Understood?
โอเค
Uh, understood. There will be absolutely zero dallying of dillies from me.
ปิ้ง สำหรับทีเล็กนะครับ เขาก็จะอยู่ในทุกๆภาคเลยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
What?
แล้วก็จะใช้ ไทเทลของด่านก็คือเนี่ยแหละ Absolute Power
Whoa!
ประเด็นก็คือมัน Absolute จริงๆนะ
Huh?
อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห อืม สีเขียวทางโน้น อึ๊บ โอเคครับ ค่อยๆไป ไม่ ต้องรีบ
Oh, that looks pretty valuable.
Seems you found something nice.
เจออะไร อืม ค่อยๆไป ค่อยๆไปครับ
Ah, super stoked to be hunting with somebody else.
อืม ไป โอเค ข้างบนนี้ เสพสีเขียวเยอะนะครับ เพราะว่าเขาจะแรงสุดๆไปเลย
That looks quite valuable.
I think I've only seen those round here.
ทางนี้ เหรอ อืม
What do we have here?
อืม อะไรอ่ะ Perfect Spot Buddy Recon เหรอ อืม ว่าถ้าเจอนะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ อืม อุ้ย อะไร อ่ะ
Give me some of that sweet ore. Seems you found something nice.
Oh, that looks pretty valuable.
สุดก็เจอกันจนได้ ปึ๊บ น่าจะเจอกันแล้วนะครับ อืม ถ้าเดินอันคุ้นเคย Absolute Power นี่ไง น้ำ น้ำ น้ำก่อนเลย อึ๊บ อืม อืม นี่ไง ทุกท่าคือท่าไม่ตายครับ สำหรับนี่ อะไรกดแล้วเหรอ
Big hit incoming! Calm down, please!
โอ้โห โอเค ไม่แรงเท่าไหร่ อะไรมั่ง โอ้โห โดนจะได้ ถ้าโดนอีกทีนึงอาจจะมึนได้นะครับ อืม มาเลยลูก โอ้ย เจอของ โอ้ย ผมไม่ตายมั้งทีเดียว อ้าวโห อ้าวทำไมมันหันหน้าหาเราตลอดเลย ช้าจริงที่โอเคครับ นี่แน่ จริงๆแล้ว ความไม่ดีของเขาคือความเหนื่อยนะครับเป็นจุดอ่อนของเขานะครับ เป็นไงล่ะ เซอร์เจ เซอร์เจ
I owe you one, buddy.
นั่นไงเซอร์เจเล่นกูแล้ว โอ้ยเมื่อไหร่จะหาย ตอนเอาจริงแล้ว อืม อืม ถอยสักทีเธอตำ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 โอ้โห โดนเลยเนี่ย โอเค อืม อือหือการอยู่ดี ต้องรีบออก โอ้โห อืม อืม หนีไปแล้วนะครับ อืม ฝันได้น้อยมากครับ อืมกินไปด้วยเดินไปด้วย อืมอืม นี่เว้ย ไม่โดนครับพี่ ช้าครับ ยังไงก็โดน อืม โอ้โห
That's my buddy.
อ๋อขอบคุณมากเลย ตูมนี่โดนถือว่าโดน อืม โอ้โห หก อืมโอ้ท่าอะไรเนี่ยโอ้ย
Let's create some confusion!
นี่แน่ นี่แน่ คืออะไรเนี่ย ท่านกร้องนี่ ตูม ไม่โดนนะครับ อืม อ้าว โซนนี้ผมเป็นอมตะครับผม มาเลย ว้าว อะไรครับผม อะไรครับผม ผมเป็นอมตะที่โซนนี้ครับผม อืม ว้าว Absolute Power สองตัวเจอกัน ใครจะ ใครจะซัดได้ก่อน ใครจะไม่รู้แหละ แต่ว่าผม วายวาย อ้าว โดนเล่นซะงั้น อืม
Or whatever those are!
Let's go for a ride!
อย่ามา โอ้โห นี่ไง นี่ครับผม ปุ้ง นี่ ขอหนึ่งทีเถอะ ขอหนึ่งทีเถอะ เอ้ย นี่ไงแล้ว งำ งำ
How do you like that? You're quite a talented rider.
นี่ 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 ขอเขาชาร์จหนึ่งที ขอบคุณครับ หนึ่งทีนะครับ ขออีกทีหนึ่งจะขอบคุณมากครับ โอ้โห เอา เอาโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วพวก อืม ตูม ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ อึ๊บ เริ่มเหนื่อยหรือยัง ความเหนื่อยของคุณมันเหนื่อยง่ายไม่ใช่เหรอ อึ๊บ โอ้ยโดน อ่า อ้าว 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 ชึบ ชึบ โอ้หนีเหรอ
It is simply delaying the inevitable.
Running away? Totally weak!
Let's go!
หนีเข้ารูไปเลย
Forward!
ใครล่ะเนี่ย <laughs> บายบายจ้ะ ไปดีกว่าจ้ะ โอเค ถือว่าเก็บของเพิ่มแล้วกันนะ มาต่อเลยครับ ยังโกรธอยู่ใช่ไหม
Keep your guard up!
โอ้ย นี่แน่ นี่แน่ ชาร์จ
Become angry.
อืม
You can handle things here, I trust.
โอ้โห โดนจนได้ อืม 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 อืม
Mister Monster, meet Mister
นี่แน่ ตุ้ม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  อะไรอะไร ไม่รู้ละ แต่ว่าผมจะขอหางคุณได้ไหม เอ้า
For a puppet!
Sorry for making you wait. You do what I say now.
อือหือ
Now that is wyvern riding!
I see you are a capable rider.
อือหือ อีกทีหนึ่งต้องเป็นตัวนี้นะครับ โอ้โห
Yahoo! Fine work.
อ๋อ เพื่อนเราซัดไปแล้ว
Flawless.
Time to flex! That's one for the history books.
I'm gonna get you!
ขอหางเธอ อือหือ อืม อืม
Look out! It's angry!
อือหือ
Such nonsense! This is a prime opportunity to strike!
อืม ท่านี้ก็ตัดหางแรงเหมือนกัน
Mister Monster, meet Mister Whip!
อืม อืม ทำไมหางมันแข็งขนาดนี้ โอ้โห กันทันพอดีครับ อ้อ มันไม่มีที่ให้ ตาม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  ไม่มีที่ให้เขาอะไรนะ ฟันมันติดเท่าไหร่ฮะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  อ๋อ อืม มันไม่มีท่ากระโดดสองครั้งแล้วครับ ธรรมดาเขาจะมีท่ากระโดดสองครั้ง แล้วเขาจะเหนื่อย แต่นี้คือไม่มีแล้วนะฮะ แล้วก็ตายเฉยเลย ผมงง
Yeah, baby! Luchika, wow! You were phenomenal, like, unbelievable!
โอ้
Carve, carve.
ไม่ถึงสิบห้านาทีครับ
Jay, quest is over. Please calm down. There's a time and place for everything.
มันแพ้ทางกันก็เลยไปค่อนข้างเร็วนะ
Me?
ครับ
Calm down? Uh, okay. Sorry.
อืม เรียบร้อย Thunderball ไม่เอาสิ อ๋อ รับ Barrel Bomb
I trust you hit your targets.
Yeah.
เรียบร้อยครับ ทีเล็ก แป๊บเดียวเท่านั้น อืม อืม ถึงหางไม่ขาดแต่ก็ได้อยู่ครับ โอเค มีบางคนอยากคุยกับเราด้วยแฮะ อ๋อ ผมลืมไปเลย ทีเล็กมันต้องจับนี่นะ อ่ะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอไปดู
Can I do you for?
อันนี้ก่อนครับ น่าจะมีโผล่มาแล้วนะ ทีเล็ก นี่มาแล้วครับ ทีเล็กทรี สามร้อยสามสิบ ลบสิบห้าครับ เฉยๆเนาะ
Looking for something new or an upgrade?
ส่วน เกราะ ของเขาเห็นไหมแพ้ทันเดอร์แล้วครับ ลบสาม นี่เทพพอตัว โอเค ก็ยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่
Until next time.
เราไปดูครับ บัดดี้พาซ่า อืม ผมต้อง แต่ก็แปลว่าผมต้องไปปราบอีกทีนึงนะครับ โอเค งั้นก็ ตอนนี้วันนี้สำหรับวันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยดีครับ ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการปราบทีเล็ก งั้นก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่อุตส่าห์รับชมรับฟังครับผม ไว้เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ